พระราชประวัติ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชสมภพเมื่อวันอังคาร เดือนสิบ แรมสามค่ำ ปีฉลู เบญจศก จุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบห้า ตรงกับวันอังคารที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก รัชกาลที่สี่ ทรงสถาปนาเป็นกรมหมื่นพิฆเนศวรสุรสังกาศ เมื่อปีระกา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ แล้วเลื่อนเป็นกรมขุนพินิจประชานาถ เมื่อปีเถาะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ได้ทรงกำกับราชการกรมมหาดเล็ก กรมพระคลังมหาสมบัติ และกรมทหารบกวังหน้า และเสด็จขึ้นครองราชสมบัติแทนสมเด็จพระราชบิดา ซึ่งประชวรสวรรคตด้วยโรคไข้ป่า เมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงครองราชย์อยู่เป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบสอง ปี อันนับได้ว่ายั่งยืนยิ่งกว่าบรรดาพระมหากษัตริย์ที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารแต่ก่อนมาทุกพระองค์ และได้ทรงพัฒนาสยามประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศทุกวิถีทาง ไม่ว่าด้านการปกครอง การศึกษา การศาล การสาธารณูปโภค การต่างประเทศ และเศรษฐกิจ ทรงเป็นที่รักของพสกนิกร เนื่องจากทรงเอาพระทัยใส่ในความเป็นอยู่ของประชาราษฎร ด้วยการออกไปตรวจราชการและประพาสต้น พบปะกับราษฎรข้าราชการเสมอๆ นอกจากนั้นยังได้เสด็จไปต่างประเทศหลายคราวนับแต่ต้นรัชกาล คือ สิงคโปร์ ชวา พม่า อินเดีย ตลอดจนถึงยุโรปหลายประเทศ เฉพาะกรณีเสด็จยุโรปสองคราวเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ มีผลดียิ่งต่อประเทศไทยทั้งการทูตและการเมือง คือทำให้ประเทศไทยได้เป็นที่รู้จักยอมรับของนานาประเทศ ทำให้ความตึงเครียดกรณีพิพาทชายแดนระหว่างไทยกับฝรั่งเศสผ่อนหนักเป็นเบาลง และทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและยุโรปแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เป็นการถ่วงดุลทางการเมืองอันลึกซึ้งแยบยลยิ่ง ด้วยเหตุฉะนี้จึงเป็นการสมควรแล้วที่ประชาราษฎรทั้งประเทศ ได้พร้อมใจกันสร้างพระบรมรูปทรงม้าอันสง่าผ่าเผย น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย พร้อมด้วยการเฉลิมพระบรมนามาภิไธยเป็นพิเศษว่า สมเด็จพระปิยมหาราช แปลว่าพระราชาอันเป็นที่รักยิ่งแห่งราษฎร ได้ทรงกระทำพิธีเปิดพระบรมรูปทรงม้านี้ ในระหว่างกำลังมีพระราชพิธีรัชมังคลาภิเษก วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้าหากทุกท่านได้ยืนเพ่งพิศคำจารึกที่ฐานด้านหน้า ก็จะพบคำว่าปิยมหาราชนี้ปรากฏอยู่เป็นหลักฐาน พระราชกรณียกิจสำคัญด้านการปกครอง โดยที่รัชกาลที่ห้าได้รับราชสมบัติตั้งแต่ครั้งยังทรงพระเยาว์ พระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์รับภาระดูแลการปกครองแทนระหว่างนั้น ให้ทรงศึกษาราชกิจต่างๆ ไปจนกว่าพระชนมายุ ยี่สิบ พรรษา ผู้สำเร็จราชการซึ่งคือ สมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาศรีสุริยวงศ์ ช่วงบุนนาค จึงหมดหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงรับผิดชอบในราชการบ้านเมือง โดยเด็ดขาดหลังจากพระบรมราชพิธีราชาภิเษกครั้งที่สอง เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก เพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นไปของโลก และโดยตระหนักถึงภยันอันตรายของลัทธิแสวงหาอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตกที่กำลังแผ่อำนาจเข้ามา ในเวลานั้นพระองค์ได้ทรงพยายามปรับปรุงระบบการปกครองให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และทรงกวดขันบริหารราชการแผ่นดินอย่างเอาพระทัยใส่ตลอดเวลา ครั้งนั้นจึงเกิดปฏิรูประเบียบวิธีการปกครองให้ทันสมัยหลายอย่างขึ้น ด้านการศึกษา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งโรงเรียนแบบใหม่ขึ้นแทนการศึกษาแบบเก่า คือ ให้มีสถานที่เล่าเรียนโดยตรง มีครูสอนตามเวลาที่กำหนด เริ่มจากพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ที่ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวัง และได้พัฒนาเรื่อยมาจนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก็ได้จัดตั้งโรงเรียนหลวงสำหรับราษฎร เป็นแห่งแรกที่วัดมหันพารา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ ตั้งกรมศึกษาธิการเพื่อรับผิดชอบเรื่องการศึกษาโดยเฉพาะ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ตั้งกระทรวงธรรมาธิการ ซึ่งปัจจุบันนี้คือกระทรวงศึกษาธิการ การตั้งโรงเรียนทั่วราชอาณาจักรทำให้คนมีความรู้มากขึ้น และเป็นคุณแก่บ้านเมืองอย่างอเนกอนันต์ ด้านศาสนา โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ขึ้น เพื่อให้การปกครองภายในสังฆมณฑลเป็นไปอย่างมีระเบียบ และลงรอยเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทั่วทั้งราชอาณาจักร กำหนดให้สมเด็จพระสังฆราชเป็นประมุข และเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดทางฝ่ายสงฆ์ กำหนดให้มีมหาเถรสมาคม เป็นองค์การปกครองสูงสุดของคณะสงฆ์ นับเป็นพระราชบัญญัติปกครองคณะสงฆ์ฉบับแรกของไทย โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิมพ์หนังสือพระไตรปิฎกขึ้นเป็นครั้งแรกแทนระบบเดิมที่ใช้จารึกลงในใบลาน พระไตรปิฎกฉบับดังกล่าวเรียกว่าพระไตรปิฎกฉบับพิมพ์ นับเป็นครั้งแรกของไทยและโลกที่ได้มีการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกด้วยระบบการพิมพ์สมัยใหม่ ได้พระราชทานไปตามวัดต่างๆ และยังได้ส่งไปพระราชทานตามห้องสมุดและมหาวิทยาลัยในนานาประเทศด้วยเป็นจำนวนมาก ด้านเศรษฐกิจ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ยกเลิกการเก็บภาษีแบบเก่าที่ทำให้นายอากรหรือเจ้าภาษีอภิสิทธิ์มากเกินไป ปรับปรุงระบบเก็บภาษีใหม่ โดยทรงจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ เป็นสำนักงานกลางสำหรับเก็บเงินผลประโยชน์ของแผ่นดินทั้งหมด มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานทำบัญชีอย่างรัดกุม ไม่ให้เงินรั่วไหล หละหลวมเหมือนดังแต่ก่อน ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำงบประมาณแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า เพื่อรักษาดุลยภาพและความมั่นคงทางการคลังของประเทศ และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลไทยก็สามารถจัดพิมพ์งบประมาณรายรับรายจ่ายแผ่นดินขึ้นเป็นครั้งแรกได้ ด้านการสาธารณูปโภค มีวิทยาการใหม่ๆหลายอย่างที่ทรงนำเข้ามาใช้และจัดสร้างขึ้น ทำให้พลเมืองได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ได้แก่ ทรงสร้างโรงพยาบาลสำหรับรักษาผู้ป่วยอย่างเป็นทางการขึ้น เริ่มจากโรงพยาบาลวังหลัง ซึ่งต่อมาได้พระราชนามให้ใหม่ว่า โรงศิริราชพยาบาล นับเป็นโรงพยาบาลหลวงแห่งแรกของเมืองไทย ในด้านการสื่อสารและการคมนาคม ทรงจัดตั้งกรมไปรษณีย์ขึ้นเป็นครั้งแรก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก โปรดให้สร้างทางรถไฟเป็นครั้งแรก เพื่อส่งเสริมให้การค้าและเศรษฐกิจขยายตัวกว้างยิ่งขึ้น ทางรถไฟของรัฐบาลสายแรกระหว่างกรุงเทพไปถึงนครราชสีมา เริ่มสร้างเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม ต่อจากนั้นก็ได้มีการสร้างทางรถไฟไปยังภูมิภาคต่างๆมากมาย ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตัดถนนสำคัญๆขึ้นหลายสาย เช่น ถนนเยาวราช ถนนราชดำเนินกลาง ถนนราชดำเนินนอก นอกจากนั้นยังทรงสร้างสะพานข้ามคลองต่างๆ พระราชทานไว้เป็นจำนวนหลายสิบสะพาน ด้านประเพณีวัฒนธรรม ทรงเป็นผู้นำฝ่ายชายในการปรับปรุงการแต่งกายและทรงผมตั้งแต่ช่วงรัชกาล พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม โดยเปลี่ยนจากทรงผมมหาดไทยเป็นตัดแบบฝรั่ง ข้าราชสำนักนุ่งผ้าม่วงโจงกระเบนแทนผ้าสมปักแบบเก่า สวมเสื้อแพรสีตามกระทรวงแทนเสื้อกระบอกแบบเก่า ทรงออกแบบเสื้อราชปะแตนและโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทหารนุ่งกางเกง พัฒนาเครื่องแบบให้รัดกุมยิ่งขึ้น ฝ่ายหญิง โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เจ้าคุณพระประยูรวงศ์ พระสนมเอก เป็นผู้นำไว้ผมยาวแทนผมปีกแบบเก่า ทำให้การผมแบบโบราณค่อยๆหมดไปในที่สุด เนื่องจากทรงมีพระราชดำริว่าการให้เจ้านายและข้าราชการหมอบคลานเข้าเฝ้าตามประเพณีเดิมของไทยนั้น พ้นสมัยไม่เหมาะสมมองดูไร้ศักดิ์ศรี จึงทรงเปลี่ยนแปลงวิธีการเข้าเฝ้าเสียใหม่ คือ ถ้าเสด็จออกไปเข้าเฝ้าตามประเพณีตะวันตกให้ยืนเฝ้าและถวายคำนับ เมื่อโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นั่งก็มีเก้าอี้ให้นั่งเฝ้า ถ้าหากเป็นการเข้าเฝ้าแบบไทยในหมู่คนไทยด้วยกัน ก็คงใช้ประเพณีคลานและหมอบเฝ้าดังเคยปฏิบัติ ทรงประกาศให้เลิกประเพณีหมอบคลานและให้ยืนเฝ้าแบบตะวันตก เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบหก ในวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เลิกระบบไพร่และเลิกทาส เพื่อปลดปล่อยประชาชนพลเมืองให้พ้นจากพันธะอันรัดตัวต่างๆ ทำให้ประชาชนทั้งชาติมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ทรงพระราชนิพนธ์วรรณกรรมทั้งร้อยแก้วและร้อยกรองเป็นจำนวนมาก ด้านการต่างประเทศ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชอุตสาหะเสด็จไปเยือนประเทศต่างๆ หลายครั้งทั้งใกล้และไกล ทั้งนี้เพื่อเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีระหว่างไทยกับประเทศต่างๆ เป็นกุศโลบายทางการทูต และเพื่อทรงนำประสบการณ์ที่ได้รับมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศของพระองค์ต่อไป เริ่มแรกสุดในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสาม ได้เสด็จไปยังสิงคโปร์และชวา ต่อมาได้เสด็จไปยังประเทศอินเดีย เฉพาะชวานั้น ในครั้งหลังๆ ยังโปรดเสด็จไปอีก พร้อมกับได้ทรงพระราชนิพนธ์จดหมายเหตุเอาไว้เป็นเล่มใหญ่ การเสด็จต่างประเทศครั้งสำคัญที่ควรกล่าวถึง ได้แก่การเสด็จยุโรปครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ทรงใช้เวลานานถึง เก้า เดือน ในระหว่างนั้นไทยมีปัญหาทางการเมืองเรื่องเขตแดนกับฝรั่งเศส การเสด็จเยือนยุโรปจึงมีผลดีทางด้านการเมืองของไทยโดยตรง ได้เสด็จไปเยี่ยมซาร์นิโคลัสที่สอง จักรพรรดิแห่งรัสเซีย และเสด็จไปยังประเทศอื่นๆอีกมากมาย ทรงได้รับการต้อนรับถวายพระเกียรติเป็นอย่างดี ทรงผูกมิตรประมุขของประเทศต่างๆ และวางพระองค์อย่างเหมาะสม ในรัชกาลนี้ได้ทรงเริ่มแต่งตั้งอัครราชทูตไปประจำต่างประเทศต่างๆ ทำให้การดำเนินงานทางด้านการทูตมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนั้นยังทรงพระราชโอรสไปศึกษายุโรปหลายพระองค์หลายสาขา ทรงจ้างชาวต่างประเทศมาช่วยราชการไทย และยังได้ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการทูตการต่างประเทศอีกหลายทาง ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องลึกซึ้งน่าศึกษาทั้งสิ้น